สวัสดีเพื่อนๆชาว pokemongo นะครับ ก็ปีใหม่นี้บอสห้าดาวนะครับ ก็จะเป็นเจ้าสามหน่อ Ultra Beast นะครับ ซึ่งเราวันนี้เนี่ยเราจะมาตีเจ้ามัชชิบูนนะครับ หมายเลขเจ็ดเก้าสี่นะฮะ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะประจำที่ทวีปอเมริกาแล้วก็กรีนแลนด์นะครับ ซึ่งในโปเกเด็กเนี่ยเขาบอกว่ามัชชิบูนนะครับ จะเป็นโปเกมอนขยายร่างนะครับ ก็น้องเนี่ยเป็นประเภทแมลงต่อสู้นะครับ จุดอ่อนของเจ้านี่เนี่ยก็คือ ไฟ บิน พลังจิต แล้วก็แฟรี่นะครับ ในโปเกเด็กนะครับเขาก็จะกล่าวเอาไว้ว่านะครับ เจ้ามัชชิบูนเนี่ยมีความแปลกประหลาดแล้วก็อันตรายบนโลกโปเกมอนมากๆนะครับ แต่ว่าในโลกเวิร์มโฮลที่มันอาศัยดั้งเดิมเนี่ย ก็คือมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่พบได้ในทั่วไปเลยนะครับ ก็คือ เป็นเหมือนปกติไม่ได้อันตราย แต่พอมาอยู่โลกโปเกมอนเนี่ยมันดันมีความอันตรายมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็กล่าวว่า มัชชิบูนเนี่ยจะโชว์กล้ามเนื้อที่พองตัวจนผิดปกตินะครับ ก็คือเป็น ultrabeast ชนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับพอเราเข้าไปร่วมต่อสู้เพื่อเอาชนะบอสที่เป็นมัชชิบูนนะครับ ที่เป็นประเภทแมลงต่อสู้เนี่ย เราจะสังเกตเลยว่าโปเกมอนส่วนใหญ่ที่เขาจัดเซตนะครับ มันจะเป็นโปเกมอนประเภทบิน หรือโปเกมอนที่มีท่าโจมตีประเภทบินนะครับ เพราะว่า เจ้ามัชชิบูนเนี่ยธาตุของมันเนี่ยแพ้บินถึง สี่เท่าเลยก็ว่าได้ เพราะว่าแมลงเนี่ยก็แพ้คูณสองไปแล้ว แล้วเป็นต่อสู้อีกก็เลยแพ้คูณอีกคูณสองอีกก็เลยเป็นแบบคูณคูณกันเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเอาโปเกมอนประเภทบินมาสู้เนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ ซึ่งธาตุเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับเจ้าฟิโลเช่เลยนะฮะ ก็ดังนั้นเนี่ย โปเกมอนที่เตรียมมาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเนาะ ก็จะเป็นประเภทบินนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไฟพลังจิตแฟรี่มาสู้ไม่ได้นะครับ ก็คือเอามาสู้ได้เหมือนกันนะฮะ ในคลิปนะครับเราก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรไปตีไกลเนาะ ไปตีที่ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือมีคนชวนมาให้ไปตี แต่ความจริงเนี่ยเราอ่ะ ก็คือใช้วิธีในการเข้าไปต่อคิวเนาะ ขอให้คนจากอเมริกาเนี่ยชวนเราไปตีหน่อยนะครับ ก็คือถ้าใครอยากรู้วิธีเนี่ยก็เข้าไปดู how to นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ด้วย แล้วก็ ลองคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าเผื่อเพื่อนไม่เห็นเนาะ เราไปตีที่อเมริกา แต่ความจริงเนี่ยเราไปก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปตีมาแล้ว แต่ว่าเราจับไม่ได้เนาะ เพราะ เพราะว่าบอลหมดก่อนเนาะ คว้างไปเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าสักทีเนาะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองหา ก่อนที่จะตีพยายาม เอาบัดดี้ที่เป็นสองใจเนาะ เพื่อที่จะได้เขาจะได้ช่วยเรามง เผื่อเพราะเผื่อไอ้เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยมันชอบจะโจมตีกลับมาแล้วเราก็จะเสียบอลไปฟรีๆเนาะ อย่างน้อยให้มันเข้าไปในบอลหน่อย ได้ลุ้นว่ามันจะเข้าได้ไม่ได้ดีกว่าให้มันหม่งเสียเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยจะตีนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในคลิป how to วิธีการต่อคิวตีได้นะครับ ก็ช่วงหลังๆเนี่ยเราคิดว่าน่าจะ น่าจะมีคนเปิดห้องเยอะแล้วเนาะ อันนี้เราตีช่วงแรกๆห้องก็เลยแบบแน่นก็เลยต่อคิว แต่นี้ก็คือต่อคิวได้เลยนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิป ส่วนคลิปสั้นเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะลงตามกันไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ